อุ๊ยนั่นไงท่านประธาน
คุณตะวัน คุณตะวันคะ
ฮัลโหล
คุณตะวันคะ ฉันเคลียร์งานตามที่คุณสั่งเสร็จแล้วอะ งั้นฉันจะไปแล้วนะคะ
เบสเดี๋ยวอยู่รอผมก่อน ผมเลยไปที่ห้อง มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย
แล้วทำไมฉันต้องเชื่อคุณด้วยอะ
ขอเวลาสักครู่ได้ไหมคะ
คุณตะวัน
เรารู้จักกันด้วยเหรอครับ คุณคือ
วิมาลาค่ะ เป็นเจ้าของรีสอร์ทที่เกาะมุก
อ๋อ คุณวิมาลา เกรซเขาเคยเล่าให้ผมฟังอยู่เหมือนกัน เสียดายนะครับที่ตอนนั้นเราไม่ได้คุยกัน
นั่นน่ะสิคะ วันนี้ดิฉันก็เลยขออนุญาตมาเจอตัวจริงซะเลยค่ะ
ครับ ถ้าเกิดคุณมีธุระจะคุยกับผมรบกวนคุณนัดผ่านเกรซนะครับพอดีว่า ผมมีประชุมครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะ พอดีเมื่อกี้ เหมือนคุณตะวันพยายามเดินหนีวิอะค่ะ คือถ้าเราไม่เคยเจอกันมาก่อน ทำไมต้องหลบหน้ากันด้วยคะ
ผมไม่เห็นคุณแล้วผมจะหนีคุณได้ไงครับ อ๋อผมเข้าใจแล้วครับ เอางี้ดีไหมครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะคุยกับผมเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้เราไปดริงก์ด้วยกัน2 ต่อ 2ดีไหมครับ
คือวิไม่ได้ หมายความว่าแบบนั้นค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
คุณวิมาลานี่คะ มาได้ยังไงคะ หรือว่า นัดคุยงานกันแล้วไม่ได้บอกเกรซ
ไม่ใช่หรอกก็คุณวิมาลาเขาแวะมาเยี่ยมออฟฟิศ
งั้นเกรซขออนุญาต เลี้ยงอาหารแล้วกันนะคะ ตอนที่อยู่ที่เกาะเนี่ย คุณวิดูแลเกรซอย่างดีเลย
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอเป็นเจ้ามือก็แล้วกันครับ เดี๋ยวคุณเลือกร้านด้วย เอาร้านอร่อยๆนะ แล้วก็แชร์โลให้ผมด้วย อีกแป๊บหนึ่งผมตามไป
ค่ะ คุณวิอยากกินอะไรไหมคะ
รู้ตัวอีกทีก็หมดหัวใจ ความรักที่เกินเลย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ